สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา คุยกันเรื่อง อืมทำไมมีคนถามทำไมแปลงที่ เอ่อแปลงอันเนี้ยพันสามร้อยต้นแล้วพี่น้ำไม่ยอมทำสาร หลายๆคนน้องๆเข้ามาดูนะคะว่าเฮ้ยใบแบบเนี้ยปกติทำได้แล้วใบแบบนี้จะทำ เห็นใบนี้ไหมคะซึ่งน่าจะแบบเป็นใบที่เพียงพอจาก เห็นไหม ใช่ไหมคะเห็นไหมคะ มองภาพรวมนะคะ ใบสองนะคะแต่ละใบพวกเนี้ยคือดูเพียงพอจริงๆแล้วนะไม่ได้ดูเรื่องของปริมาณจำนวนใบเป็นหลักด้วย การจะทำสารในเดือนสิงหาเนี่ยนะคะเราจะต้องเอ่อ ทำ ในจังหวะที่เหมาะสม ของของสภาพต้นนะคะเช่นการดูใบดูยังไงว่าเหมาะแล้วคือตอนนี้แปลงนี้มีใบที่หนึ่งบางต้นนะคะส่วนใหญ่ครึ่งๆหรือ ในเปอร์เซ็นต์ที่มากกว่าคือที่มันยังไม่พร้อมนะคะคือแบบนี้ค่ะ สมมุติว่าใบเนี้ยถ้ามองดูภาพรวมเนี่ยก็คือแปลงนี้จะพ่นใบพ่นยาไม่ค่อยไม่ค่อยเนียนแต่ด้วยปริมาณของจำนวนต้นเยอะแล้วก็ใช้แอร์บัสพ่นนะคะก็จะมีทั้งใบเก่าใบใหม่อันนี้คือใบใหม่ ใบใหม่ที่เรียกว่าใบสองก็ยังยังรักษาไว้ไม่ได้เต็มกำลังชุดใบเลยส่วนใบเก่าใบเก่าดูนะคะมีเยอะจริงบ้างเป็นบางต้นแต่เยอะจริงนั้นเนี่ยเราต้องดูให้ดีค่ะว่าพลังงานสะสมในตัวใบเนี่ยมีเพียงพอ มันเขียวจริงค่ะแต่มันเขียวจากกลุ่มธาตุอาหารที่พร้อมจะเคลื่อนย้ายเป็นใบใหม่นะคะไม่ใช่เขียวจากกลุ่มแป้งโปรตีนที่พร้อมจะขับเคลื่อนอาหารกลับสู่ท้องกิ่งได้อะปริมาณของอาหารที่ที่ถ้าน้ำดูดูยังไงว่า สภาพเนี่ยต้องเป็นใบแบบไหนถึงจะคิดว่าเอ้ยทำสารแล้วจะตอบสนองเลย ใบนะคะต้องมีอาการคล้ายๆแบบนี้ เนี่ยเป็นพลังงานสะสมมันจะเข้มแกนกลางใบกลางเนี่ยค่ะ ค่อนข้างเห็นไหมคะชัด นะคะแล้วก็มีความเป็นความเป็นขึ้นนิดๆนะคะแต่ถ้าใบยังเรียมเอ่อยังแบบเนียนเรียบอยู่อันเนี้ยน้ำยังถือว่ายังนะคะแล้วให้ดูให้ดีนะคะพลังงานสะสม ที่ในบางต้นนะคะถ้าเรามองในหลายๆต้น เนี่ยค่ะพลังงานที่สะสมไว้แล้วเนี่ยมีไม่ได้มากนะ ดูให้ดี ส่วนใหญ่จะเป็นใบใหม่ในสองชุดกำลังใบซะด้วยซ้ำนะคะสังเกตไหม สังเกตไหม แบบนี้ทำไป นะคะดูความพร้อมน่าทำมากดูนะคะเหมือนน่าทำเหมือนแบบโหแบบนี้ต้องทำเลยไปก็ไม่ได้ดอกอยู่ดีหลังจากได้เราไป ทำการควบคุม N นะคะ คือคำว่า ซี เอ็น นะคะ C นั้นจะพูดถึงเรื่องของเป็นพลังงานสะสม N หมายถึงกลุ่มฮอร์โมนที่ต้องควบคุมในกลุ่มไนโตรเจนนะคะ ที่ไม่ให้เคลื่อนย้ายจิบเบอรินให้สวิงมากเกินไป ถ้าเกิดเราวันนี้เราตัดสินใจพ่นแพคโค ยังไงดอกก็ไม่ได้ออกภายในเดือนนี้หรือเดือนหน้าแน่ เพราะว่าเราไม่ได้ สะสมพลังงานกลุ่มนะคะ ที่จะสามารถเป็นดอกได้ก็คือกลุ่มฟอสฟอรัส คือ เอ็น พี เค มาเป็นหลัก แต่เรายังไม่ได้ใส่อะไรเกี่ยวกับ เอ็น พี เค มาเป็นหลัก และยังไม่มีอะไรเป็นตัวที่ทำให้ฟอสฟอรัสขึ้น มารออยู่บนใบนะคะ ใบเก่าหรือใบที่เขียว ใบเขียวนั้นเป็นแค่พลังงานสะสมพื้นฐานธรรมดาที่กำลังจะ พัฒนาและส่งไปสู่ปลายใบสุดท้ายก็คือใบใช่ไหมคะ ใบเขียวๆนี้ก็ปรุงแสงนะคะ ปรุงแสงปรุงแสงเสร็จแล้วก็ส่งอาหารมาเลี้ยงใบนี้ มันก็ทำหน้าที่แค่นั้น แต่ยังไม่สามารถจะได้สะสมพลังงานอะไรเลยนะคะ ดูให้ดีนะคะ ฉะนั้นทำต้องเหนื่อย เหนื่อยกับสภาวะอากาศที่เราจะต้องพ่นบีบบีบบีบเขาเร่งเขาหลังจากที่ทำสารแพคโคไปแล้ว เราจะต้องพ่นกลุ่มอาหารหลายๆตัว เพื่อไม่ให้เกิดการเคลื่อนย้ายของอาหารใหม่ แล้วก็กว่าจะสะสมพลังงานก็ต้องใช้เวลาอย่างน้อยอีก สี่สิบห้า วัน สี่สิบห้า วันอาหารใบในถึงจะเริ่มเต็ม แล้วก็อาหารใบนอกก็เพิ่งจะเข้ามาได้ได้ไม่เต็มไม่สมบูรณ์ สุดท้ายเราทำไปก่อนปุ๊บเราไปควบคุมฮอร์โมนตัวนี้ก่อน แล้วต้นก็อาจจะเกิด toxic ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่ควรจะบีบคั้นให้เขาออกดอกตามที่เราคิดว่ามันน่าจะได้แล้วจากการคำนวณใบว่าต้องเป็นสองชุดใบเท่านั้น สองชุดใบไม่ได้หมายถึงว่าอ๋อได้ใบที่หนึ่งได้ใบที่สองแล้วทำสารเลยไม่ใช่สำหรับน้ำจะต้องดูพลังงานสะสมเดิมว่าเหมาะที่จะควบคุม N หรือยัง ถ้าเมื่อไหร่เหมาะกับการควบคุม N แล้ว จากที่เราดูพื้นฐานของพลังงานสะสมเดิมและพลังงานสะสมที่เราได้สะสมไปเพิ่ม อันเนี้ยน่าจะถึงทำการพ่นแพคโคนะคะ ไม่ได้แบบนับอายุใบว่าใบที่หนึ่งใบที่สองและใบอยู่ในระยะไหน เอ่อสไตล์น้ำเนี่ยตั้งแต่ทำมาแล้วก็ออกแล้วก็เป็นเป็นผลสำเร็จมาตลอดเนี่ยก็ไม่ได้ดูเรื่องอายุเอ่อเรื่องระยะของใบด้วยว่าเป็นใบที่หนึ่งใบที่สองหรือใบที่สามใบเป็นใบแก่ใบเพหรืออะไรนะคะ ดูพลังงานสะสมจากฐานอาหารของใบเป็นหลัก นะคะ ถึงทำการตัดสินใจลงสารแพคโคในระยะนั้นๆ และดูเรื่องเดือนวันและพื้นที่อย่างแปลงเนี่ยเนินเขาเห็นไหมคะแปลงที่น้ำทำเนี่ยแปลงนี้ค่ะ พื้นที่เป็นเนินเขาลาดเอียงไปนะคะ แปลงนี้เราก็จะเป๊ะอะไรมากไม่ได้ เพราะว่าด้วยเรื่องของบุคลากรแล้วก็จำนวนคนนะคะ ก็ได้เท่าเท่านี้จากที่ไม่เป็นไม้กวาดแล้วก็จากการโดนบล็อกมาสูงๆเราทำไปได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีแล้ว นับจากนี้ไปเราก็จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการสะสม C กันใช่ไหมคะ เพื่อจะมาควบคุม N ได้ใน อนาคต แปลงนี้มีความคาดหวังและตั้งเป้าไว้ในการควบคุม N ช่วงเดือน ปลายเดือนกันยาปลายเดือนกันยาเราจะกลับมาควบคุมเอ็นกันแต่ในระหว่างนี้เราจะทำการสะสมซีกันไปเพื่อให้อาหารในชั้นใบมีความพร้อมและสมบูรณ์มากนะคะ มันจะมีมันจะมีบางต้นที่พร้อมน่าจะลงได้แต่มันเป็นปริมาณหรือเปอร์เซ็นต์ต้นในแปลงน้อยพี่น้ำก็จะไม่ทำนะคะเราจะรอภาพรวมนะคะแล้วก็อายุของใบไม่ว่าจะอยู่ในระยะใบอ่อนใบแก่หรือว่าใบเอ่อเพิ่งแตกนะคะถ้าพลังงานสะสม ดีและเพียงพอเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ต่างหากที่น้ำจะตัดสินใจทำนะคะฝากความรู้ไว้อันนี้ไว้เล็กๆสำหรับคนที่ถามว่า เข้ามาดูแปลงนี้แล้วแบบทำไมทำไมถึงไม่ยอมทำสารโอ้ใบสวยนี่ทั้งแปลงเลย ทำไมไม่ทำสารนี่ใบสองเต็มหมดแล้ว ทำไปก็ต้องไปบีบเขาเยอะค่ะ ทำเพราะฉะนั้นตอนนี้สำหรับน้ำสภาพแบบนี้ ยังไม่พร้อมทำนะคะสำหรับแปลง หนึ่งพันสามร้อย ต้นแปลงนี้นะคะโอเคคลิปนี้ฝากไว้เป็นความรู้ค่ะบ๊ายบาย